พี่น้องชาวไทยทั้งหลาย เนื่องจากสงครามทุกวันนี้มีเครื่องบินเป็นกำลังสำคัญที่จะนำความแพ้ชนะสงครามมาได้ ข้าพเจ้าจึงใคร่จะส่งข่าวให้ท่านทราบว่าการสร้างเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินไปเพียงใด สถิติการสร้างเครื่องบินของอเมริกาได้ทำความแปลกใจให้แก่พวกเราไม่ใช่น้อย เพราะจำนวนที่อเมริกาสร้างออกมาได้แต่ละเดือนนั้นมีจำนวนซึ่งเราจะคิดว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ไม่มีใครในโลกที่จะสามารถสร้างได้ เช่นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อเมริกาสามารถสร้างเครื่องบินได้เดือนละร้อยเครื่อง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อเมริกาสร้างได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนสองเท่า ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อเมริกาสร้างได้เดือนละสี่ร้อยห้าสิบเครื่อง ในปีที่แล้วมาคือปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด อเมริกาสร้างได้เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย เครื่อง และเวลานี้ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่าอเมริกาสามารถสร้างได้เดือนละ ห้าพัน เครื่อง หรือ หนึ่งพันสองร้อย เครื่องต่ออาทิตย์ หรือ สองร้อย เครื่องต่อหนึ่งวัน หรือถ้าจะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ทุกวันนี้อเมริกาทำเครื่องบินได้วันหนึ่งเป็นสองเท่าของจำนวนที่สร้างได้ในเดือนหนึ่งเมื่อสี่ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่สงสัยเลยว่าอเมริกาจะไม่สามารถตีญี่ปุ่นให้ถึงความล่มจมได้ เมื่อเรามีมิตรและผู้ที่คิดช่วยเหลือเราอยู่อย่างอเมริกานี้ จะมีคนไทยคนใดหรือที่จะไม่พยายามช่วยเหลือเพื่อให้ญี่ปุ่นมันร่มจมไปเร็วๆ เราไทยจะต้องเป็นคนสิ้นคิดในเมื่อถูกญี่ปุ่นกดเราลงเป็นทาสชนี้ เราควรจะต้องช่วยกันทำสิ่งมหัศจรรย์ในอันที่จะต่อสู้กับญี่ปุ่นเช่นเดียวกับความอัศจรรย์ในการสร้างเครื่องบินของอเมริกาดังที่เราเห็นกันอยู่แล้ว ความสามารถในการสร้างเครื่องบินของอเมริกาเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อย่างยิ่งไม่มีประเทศใดในโลกนี้จะสามารถทำได้เสมอเหมือน พวกเราประเทศแกนเคยคุยอวดโวในความสามารถสร้างเครื่องบินของมันและกล่าวทับถมอเมริกันว่าเป็นชาติอ่อนแอและเสื่อมความเจริญ คราวนี้แหละที่อเมริกาได้แสดงความสามารถของเราประเทศประชาธิปไตยให้พวกประเทศแกนเห็นได้ว่า พวกประเทศแกนเองก็ไม่มีปัญญาที่จะทำได้ ยกตัวอย่างเช่นเยอรมนีมันคิดว่าเก่งวิเศษเหลือเกินแล้วที่มันสร้างเครื่องบินได้ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เครื่องถึง หนึ่งพันหกร้อย เครื่องต่อเดือนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นสมัยที่เยอรมันได้เกณฑ์กำลังแรงงานได้สูงที่สุด ทุกวันนี้เยอรมันก็คงสร้างได้เต็มที่เพียงนั้นแต่อเมริกาประเทศเดียวก็สามารถสร้างเครื่องบินได้มากกว่าเราประเทศแกนทุกประเทศรวมกันซะอีก และเราไม่ควรจะลืมคิดถึงประเทศอังกฤษอีกประเทศหนึ่งซึ่งสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ได้มากขึ้นทุกวัน ในระหว่างเวลา ยี่สิบ เดือนที่แล้วมานี้คนงานในโรงงานอเมริกันกำลังสร้างเฉพาะแต่ตัวเครื่องบินเครื่องยนต์และใบพัดได้เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนเป็น สี่แสนห้าหมื่น คน และมีคนงานหญิงรวมอยู่ด้วย สี่หมื่น คน ซึ่งได้เข้าทำหน้าที่เชื่อมเหล็ก ประกอบเครื่อง คลุมเครื่องจักร และตรวจตราเครื่องบินที่ประกอบแล้ว ในระยะ ยี่สิบ เดือนนี้ โรงงานทำเครื่องบิน เครื่องยนต์ และใบพัด ได้ขยายเนื้อที่โรงงานออกจากจำนวน สิบห้า สิบแปด ล้านตารางฟุต เป็น ห้าสิบห้า ล้านตารางฟุต เท่าที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ จำไว้ว่าข้าพเจ้าอ้างจำนวนที่เพิ่มขึ้นแล้วในระยะ ยี่สิบ เดือน และข้าพเจ้าจะไม่พูดถึงโครงการที่จะขยายต่อไปในอนาคตเลย ข้าพเจ้าใคร่จะให้ท่านทราบว่า เท่าที่อเมริกาทำได้แล้ว นั่นเท่าใดไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ในภายหน้า เมื่อได้พิจารณาถึงวิธีการความสามารถในการสร้างเครื่องบินอย่างมหัศจรรย์ของอเมริกาแล้ว ท่านจะรู้สึกว่ามีสมรรถภาพอย่างคิดไม่ถึงเพียงใด เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางมีชิ้นส่วนต่างๆทั้งหมดไม่น้อยกว่า สามหมื่น ชิ้น และเครื่องยนต์แต่ละเครื่องต้องได้รับการตรวจตราอย่างถี่ถ้วนถึง ห้าหมื่น ครั้ง แม้กระนั้นก็ดี โรงงานสร้างเครื่องบินยังสามารถสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด สี่เครื่องยนต์ได้วันละสี่เครื่องทุกๆวัน โรงงานเครื่องบิน โรงงานสร้างเครื่องบินขับไล่สร้างโรงเดียวได้ราววันละ ยี่สิบ เครื่อง ท่านจะต้องไม่เข้าใจผิดไปว่าเมื่อโรงงานอเมริกันต้องทำเครื่องบินออกมากชนิด คนงานจะทำอย่างลวกๆโดยปราศจากความปราณีตบรรจงก็หาไม่ ตามสถิติของเครื่องบินรบอเมริกันที่ได้แสดงมาแล้ว จะทำให้ท่านเข้าใจได้ว่าเครื่องบินอเมริกันมีอภินิหารเพียงใด ซึ่งสามารถทำความเสียหายและยิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกเสียมากต่อมาก โดยเสียเครื่องบินของตนเองไม่กี่ลำนักเมื่อคิดเทียบเคียงกัน ส่วนมากเมื่อออกไปต่อสู้กับเครื่องบินญี่ปุ่นคราวใด ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเสียหายมาก โดยที่อเมริกันไม่ได้เสียไปเลยแม้แต่เครื่องเดียว เพราะฉะนั้นอานุภาพเครื่องบินจะมีเพียงใดนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูเอาเองเถิด ท่านคงจะจำได้ว่าในฤดูใบไม้ผลิปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ประธานาธิบดีโรสเวลต์ได้ประกาศโครงการการสร้างเครื่องบินสำหรับปีนั้น ห้าหมื่น เครื่อง ซึ่งมีเครื่องบินทหารรวมอยู่ด้วยเพียง ห้าพันห้าร้อย เครื่อง ในขณะนั้นมีคนเป็นส่วนมากคิดว่าถ้าเห็นจะสำเร็จได้ยาก แต่รัฐบาลอเมริกันตลอดทั้งกรรมกรและเจ้าของโรงงานได้เข้าร่วมหัวกันสร้างจนเป็นผลสำเร็จได้จำนวนตามความต้องการ ทั้งๆที่ในขณะนั้นประเทศอเมริกายังไม่ได้เข้าสู่สงคราม และต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนกันเรื่อย แต่อย่าลืมว่าเปลี่ยนจำนวนให้มากขึ้นทุกที จำนวนเครื่องบินที่ตั้งโครงการจะสร้างและคิดว่าจะไม่สำเร็จเมื่อ ยี่สิบ เดือนมาแล้วนั้น บัดนี้ได้สำเร็จเกินกว่าต้องการซะอีก ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจำนวนที่กล่าวนี้เป็นจำนวนที่สร้างสำเร็จแล้วทั้งนั้น ข้าพเจ้าจะไม่ขอกล่าวถึงโครงการสร้างในอนาคตเลย ข้าพเจ้าสงสัยว่าจะมีใครคาดคะเนถึงหรือไม่ว่าในเวลาต่อไปอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์และวัตถุดิบต่างๆจะสามารถสร้างได้เป็นจำนวนอย่างนับไม่ถ้วนเพียงไร พี่น้องชาวไทยทั้งหลายสิ่งที่กล่าวมานี้จะเป็นเครื่องแสดงว่าอเมริกาและประเทศสหสัมพันธมิตรจะได้รับชัยชนะในการสงครามคราวนี้และญี่ปุ่นจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ใครๆก็ทราบว่าสงครามสมัยนี้เครื่องบินเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อการสร้างสรรค์เครื่องบินของอเมริกาทำได้มากกว่าศัตรูเป็นจำนวนมากมายชนิดแล้ว ผลชัยชนะของการสงครามก็คงจะตกอยู่กับฝ่ายประเทศสหสัมพันธมิตรอย่างไม่มีปัญหา ในขณะนี้กำลังทาง อากาศของทั้งสองพอเท่าเทียมกัน แต่ในขณะเดียวกันเครื่องบินที่ประเทศแกนทำได้มีจำนวนเพียงเศษสามส่วนสี่ของประเทศสหชาติสัมพันธมิตรเท่านั้น แต่ตามจำนวนนั้นก็เป็นการสุดกำลังเต็มที่แล้ว ส่วนฝ่ายสหสัมพันธมิตรนับว่าเพิ่งจะตั้งลงมือเท่านั้น นี่แหละเป็นสิ่งที่จะนำชัยชนะมาสู่เราละ พี่น้องทั้งหลายชาวอเมริกันกำลังทำสิ่งที่เราไม่เคยนึกเคยฝันว่าจะทำได้ เราควรจะทำสิ่งที่ไม่เคยนึกเคยฝันได้เช่นเดียวกันคือทำการต่อสู้กับญี่ปุ่น ซึ่งเราควรต้องทำให้ได้ ประเทศไทยเราจะได้มีอิสรภาพและเอกราชอีก ขอพี่น้องทั้งหลายจงคอยตั้งใจฟังข่าวจากสถานีนี้ ซึ่งทำการส่งกระจายเสียงเป็นภาษาไทยทุกวันเวลากรุงเทพ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีด้วยขนาดคลื่น สิบเก้า เมตรเวลากรุงเทพ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีด้วยขนาดคลื่น สามสิบเอ็ด เมตรเวลากรุงเทพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีด้วยขนาดคลื่น สามสิบเอ็ด เมตร และเวลากรุงเทพ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีด้วยขนาดคลื่น สามสิบเอ็ด เมตร อย่าลืมคำว่าชอคือชัยชนะของเรา